นี่จะโชว์นะ ลองกับราชอาร์ม ปั๊บดิ ปั๊บก่อน ปั๊บไปเยอะ อ่านไม่ทั้งหมด กำขึ้นไฟฟ้า ฟาดมัน
แขนซ้ายแขนซ้ายไปนู่น
ว้าวไป ตีข้างหลัง ลอยไปบนฟ้าเนี่ย ไม่ต้องลง ต่อด้วย บินหนีครับบินหนีบินหนีบินหนี หนีหนี ชาไม่โหดอ่ะ หนีก่อนบินหนีก่อน จะมาไหม เข้ามา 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 อยากขึ้นไปฟ้า จัดอีกหนึ่งชุด สเต็ปคอมโบ หน่วยอาร์มบินหนี เรียบร้อยครับ ราชอาร์มล่วงไปแล้ว